สิ้นพระเกจิดังเมืองราชบุรี ลูกศิษย์อาลัย หลวงพ่อยวง เจ้าวาดวัดโพธิ์ศรี พระเกจิดังราชบุรีมรณภาพอย่างสงบ ศิษยานุศิษย์ได้รับข่าวเศร้า เมื่อพระครูสิริโพธิรักษ์หรือหลวงพ่อยวง อภัสโร เจ้าวาดวัดโพธิ์ศรี ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ได้มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ลูกศิษย์ได้พาไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพเมืองราช สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี พรรษา หกสิบหก ทั้งนี้ลูกศิษย์ได้นำสรีระสังขารของหลวงพ่อยวง มาตั้งไว้ที่ศาลาสิริรักษ์ประชานาถ แปดสิบสี่ ปี ภายในวัดโพธิ์ศรี โดยมีชาวบ้านและลูกศิษย์ทราบข่าวต่างทยอยเดินทางมาสักการะศพกันอย่างไม่ขาดสาย ขณะที่ทางวัดมีกำหนดการเบื้องต้นจะมีพิธีน้ำหลวงสรงศพในวันที่ หนึ่ง กันยายนเวลา สิบหก นาฬิกา สำหรับประวัติหลวงพ่อยวงอภัสโรหรือพระครูสิริโพธิรักษ์ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีเมตตา มักน้อย ถือสันโดษ มีพลังจิตที่เข้มอาคมแก่กล้า นามของท่านจึงขจรกระจายไปไกล หลวงพ่อยวง ถือว่าเป็นยอดพระเกจิอีกรูปในปัจจุบัน เกิดในสกุลชาวนรินทร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า เกิดที่ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี วัยเยาว์เรียนจบชั้นประถมสี่ จากนั้นออกมาช่วยครอบครัวทำนาทำไร่ จบจนอายุ ยี่สิบสาม ปี ได้เข้าบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เพื่อทดแทนบุพการี เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองสี่เก้าแปด ณ พัทธสีมาวัดราชสมานฉันท์ ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี มีพระครูขันติยาภิรัตน์ เจ้าวาดวัดหนองกระทุ่ม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์แหวัดหนองกระทุ่ม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ และพระอาจารย์บุญช่วยวัดเขาย้อย เป็นพระกรรมวาจารย์ หลังอุปสมบทได้ศึกษาพระธรรมวินัยและวิทยาคมกับพระเกจิคณาจารย์หลายท่าน เรียนวิชาอักขระขอมจากหลวงปู่นาควัดช่องลม และศึกษาวิชาเสกหินสะกดจากหลวงปู่นาค โดยนำแผ่นหินมาลงอักขระยันต์ปลุกเสกตามตำราแล้ว ให้เจ้าของนำไปฝังยังมุมบ้านของตนเองเพื่อรักษาดูแล และกันไม่ให้ขโมยหรือโจรเข้าบ้านหรือลักขโมยสิ่งของในบ้าน นอกจากนี้ท่านยังได้ไปเรียนวิทยาคม เพิ่มเติมจากหลวงพ่อบุญ วัดวังมะนาวด้วย เรียนวิชามาจากตาชม ซึ่งเป็นอาจารย์ฆราวาส ท่านได้ถ่ายทอดวิชาตะกรุดสอดที่ตา ตะกรุดแปดทิศ และการทำยาวาสนาจินดามณี และอีกหลายอย่าง หลวงพ่อยวงสร้างวัดเมื่อปีพศสองห้าศูนย์เจ็ด ตั้งชื่อวัดว่าโพสี ด้วยการเอาต้นโพมาตั้งเป็นชื่อ ต่อมาก็ได้มีการนำวิชาต่างๆที่ได้ร่ำเรียนสงเคราะห์ญาติโยมที่มากราบหรือมาพึ่งบารมีของท่าน ช่วยขจัดปัดเป่าให้บรรเทาเบาบางลงไป ด้วยความที่เป็นพระเมตตาเข้าถึงง่าย จึงเป็นที่เคารพและศรัทธาของคนในพื้นที่และใกล้เคียง หลวงพ่อยวงนับเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ชาวราชบุรีรู้จักกันดี มีลูกศิษย์มากมายทั่วประเทศ ท่านเป็นพระที่ใจดีมากๆ ด้วยความที่หลวงพ่อยวงเป็นผู้ที่มีชาวบ้านให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก แต่ท่านจะไม่ค่อยได้สร้างวัตถุมงคลสักเท่าไหร่ และถ้าท่านจัดสร้างวัตถุมงคล ส่วนมากจะมอบให้ผู้ที่ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์และเสนาสนะภายในวัด หลวงพ่อยวงเป็นพระดีมีวินัยเคร่งครัด มีหลายคนเดินทางไปที่วัดของท่าน ปรากฏว่าท่านจะออกมาต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี และเมื่อเอ่ยปากขอท่านถ่ายรูป ท่านก็จะรีบเดินไปห่มผ้าและมาให้ถ่ายในทันทีเช่นกัน และด้วยความเมตตาของท่านที่คอยช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากอย่างเต็มที่ ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง จนชื่อเสียงโด่งดังขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ อีกทั้งยังนิมนต์ให้ไปนั่ง ปลุกปลุกเสก วัตถุมงคล ในงานวันไหว้ครูของสำนักต่างๆเป็นประจำทุกปี หลวงพ่อยวงได้ปฏิบัติงานศาสนกิจด้วยดี ได้อบรมสั่งสอนพระภิกษุสามเณรและศิษย์วัด อบรมสั่งสอนศีลธรรมจริยธรรมแก่พุทธบริษัทสม่ำเสมอ ตลอดจนบำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวมมิได้ขาด จึงเป็นพระเกจิที่ควรค่าแก่การนับถือกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ค่ะ